สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ สาม เนาะ ก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ สาม นะคะ ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 หก สาม เก้า สามตัวก็ ศูนย์ สาม หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ เก้า หก เจ็ด เก้า แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ สี่ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางของลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือ สอง กับ เก้า นะคะ ตัวรองก็คือ แปด กับ ห้า เนาะ ก็รูดสองรูดเก้าเด้อ เราเน้นตัวเด่นนะคะ รูดเอาเนาะ ตัวรอง แปด กับ ห้า ก็ แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า สามตัวก็ แปด สอง สี่ สอง สี่ ห้า สอง แปด หก หก สอง สี่ เก้า สอง ห้า วันนี้ก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเนอะวันนี้ สองตัวบนล่างเนาะ วันนี้เราไม่ได้ให้ตัวรูดเนอะ ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้นะคะ เน้นตัวเด่นนะ ตัวรองถ้าเพื่อนๆจะซื้อก็ซื้อตามตัวที่เราขีดขีดไว้นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ วันนี้ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเนอะวันนี้ เอาหัวมันซื้อเอาก็ได้นะ เลขสี่ตัวจับหันเอาเด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ หมานๆเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เสียตังค์ดอกเด้อ ให้โชคโชคหมานๆค่ะ